ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บุรีรัมย์ Home Expo 2025 Event Online Experience อยู่ที่ไหนก็เลือกบ้านได้ง่ายๆ พร้อมดีลพิเศษตลอดเดือนตุลาคม บอกเลยว่างานเราจัดอย่างยิ่งใหญ่จริง เปิดประสบการณ์ใหม่กว่า 13 โครงการบ้านและ 6 บริษัทรับสร้างบ้าน และตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการเกล้าลฎา 4 ตอนนี้เราอยู่กันกับเจ้าของโครงการ
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ โครงการหมู่บ้านเกล้าลฎาค่ะ ที่มาทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เริ่มจากเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือคุณสามีเป็นคนสุรินทร์บุรีรัมย์ก็มาเริ่มโครงการที่นี่โครงการแรกนะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
ก็คือเราเริ่มจากทำมาเป็นทาวน์โฮมนะคะกับอาคารพาณิชย์
ค่ะ
3 ชั้นนะคะ
วันนี้ขออนุญาตเป็นคนทัวร์บ้านพาทุกคนมา live on tour กันที่โครงการเกล้าลฎาทั้งทีนะคะ เดี๋ยวให้พี่หมวยเป็น
ได้เลย
host ค่ะ ชมโครงการกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ เชิญเข้าไปข้างในเลยค่ะ เป็นห้องที่ติดด้านหน้าของตัวอาคารพาณิชย์เลยค่ะ
อะค่ะ
แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นหน้าต่างวิวสวยๆแบบนี้ กลุ่มเป้าหมายแรกเรามองเห็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะประกอบอาชีพด้านล่างได้นะคะ 2 in 1 แล้วก็อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยว่า location อยู่ใกล้ติดถ่นนทำเลดี
ใช โปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างวันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็มีฟรีเฟอร์นิเจอร์ 1 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีแอร์ฉ่ำๆนะ
อืม
1 เครื่องนะคะ แล้วก็อยู่ฟรี
อืม
6 เดือน
ฮะ
จริง เข้าใจเศรษฐกิจตอนนี้
อ่า
แล้วก็เข้าใจลูกค้าตอนนี้คือ 6 เดือนแทนที่จะเช่าบ้านเสียเงินทิ้งใช่ไหมมาอยู่กับเรา
อืม
เราช่วยดูแลให้อยู่ฟรี 6 เดือนไปเลยจ้ะ
อ่า
ยังมีอีกส่วนลดเงินสดนะคะ
อ่า
ไว้ 300,000 บาทนะคะ
ค่ะ อ๋อ
สำหรับตกแต่งบ้านบิวทั้งหลังได้เลย ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ไลฟ์ตรงนี้นะคะ ก็เพจเกล้าลฎานะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ ทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาหาหมวยก็ได้นะคะพี่หมวยอยากจะปรึกษานะคะ ยังไม่อยากซื้อแต่ขอปรึกษาก่อน เรายินดี
ได้
open มากๆนะคะ
อืม